จริงน่ารักมากขอบคุณครับแสดงว่าเรา ยังไม่เคยเจอกัน <laughs> อันนี้ฟังคนอื่นมาใช่ไหม มาเด้อขวัญเอ้ยกินข้าวเที่ยง กินข้าวเช้าตอนเที่ยง โบ๊ะปะเทโถโถโถ หน้าตายังน้องไม่ค่อยอ่านคอลัมน์เลย อ๋อ <laughs> ขอโทษหลายๆครับผมอ่ะมาผมจะอ่านให้ฟัง <laughs> จุงกะ จุงกะแปลว่าสวัสดี ชอบเวลายิ้มมาก เคยแล้วค่ะเจอที่โรบินสันสุรินทร์หล่อมากโอ้ขอบคุณมากครับผมมีงานอยู่ที่สุรินทร์อยู่นะ ที่ผมจำได้เพราะว่าผมเป็นคนสุรินทร์ที่ไม่มีงานอยู่สุรินทร์เลย <laughs> แล้วผมมีงานอยู่สุรินทร์ครั้งแรกที่โรบินสันเดือนพฤศจิกายนจำไม่ได้ว่ามันวันไหนเขาเพิ่งติดต่อมาแล้วเพิ่งโอนมัดจำอะไรมานะฮะ จำไม่ได้ว่าวันที่เท่าไหร่แต่เดือนพฤศจิกานี่แหละ เพิ่งมีอยู่โรบินสันเลยครับ อ๋อชอบมากเลยครับเพลงของบอแมนของเฮา ฟังอะไรอยู่ครับค่ายเดียวกัน อันมึงแข่งกันคุ้งกับอันน้ำเพลินครับ หลังจากฟังเพลงนั้นแล้วก็ฟังเพลง
ดีค่ะพี่
อาชีพอกหักของผมน้ำเนี่ย เข้าใจว่าไอ้
จ๋า
มาเชียงใหม่บอบ่ได้ไปเลยครับ
น้องแอน เดี๋ยวให้น้องให้เบอร์แอนไปไหม
หล่อน่ารักมากขอบคุณมากครับ
บอกว่าฝนไม่โทรมา
FC
เอาฝากเบอร์เดี๋ยวฝากแอนด้วยเดี๋ยวเอาเบอร์แอนด้วยนะ
จากบ่าวลาวขอบคุณมากครับไอ้บาท สบายดี สะเบิ่มเฮยจ้า
ได้ได้ได้โอเคค่ะ
สะเบิ่มเฮยแปลว่าอย่างน้อยบาท ผมเป็นคนสุรินทร์ก็จริงนะบางคนอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยคนสุรินทร์จะพูดภาษาเขมรได้โอ้ แต่ผมพูดไม่ได้นะครับทุกคน <laughs> ฟังก็ไม่ค่อยออก ฟังแล้วครับผมครับ เสือเปื้อนสีครับแม่นครับ มันนี่ผมก็ จะใส่เสือเปื้อน มันไม่ได้เปื้อนสีนะครับทุกคนอันนี้แบบมันเปื้อนขี้นก เสือเปื้อนขี้นกผม ใช่ตัวนี้มันเนี่ย รักเขาอ่ะรอแล้วจ้าครับ เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ครับผม ละครไมโครโฟนเปิดรับผมไปแค่ไม่กี่ฉากครับผมไปรับเชิญ
แอนคนนะแอนเดี๋ยวจะมีพี่เคนะพี่เคชอบไลน์อ่ะพอดีว่าพี่
แป๊บเดียว มันคือรอแทนไม่รู้ละ
ดิวกับแกเรื่องลิขสิทธิ์อะไรต่างๆบ่อย
ผมตัดผมมาใหม่
นี่แกน่าจะหาอยากได้ศิลปินงานจ้างเดี๋ยวพี่ส่งเบอร์ไปให้แต่ว่าพี่ก็บอกถ้าไม่มันก็ต้องดีนะ
<laughs> ส่งสักรีบบอกเขาจะเอาไปส่งให้
ฝากดูแลเขาด้วยนะแต่เดี๋ยวพี่ส่งเบอร์ไปด้วย
แล้วก็บอกปวด น้องเหมียวปะเนี่ยอ๋อน้องเหมียว
โอเค
ลูกศิษย์อาจารย์เจนนี่ใช่ไหมลูก ไปนะคะครับ
เงินเดือนที่เข้าออกแล้ว
เงินที่เดินสายนะ อ๋อโอเค40,000 60,000 30,000ว้ามันเป็นยังไง100,000มือเดียว
นั่นมียังตลาดนี่ป่ะครับ